ว้าย ว้าย หมามุ้ยแล้วครับ เกือบซวยแล้วไหมครับนี่ ครับ ผมเพลิน พระสทึง วันนี้จะพาไป ลงเบ็ดราวครับ ลงเบ็ดราวคลองพระสทึงเพื่อเอาปลาสวาย เหยื่อมันก็จะเป็น ไส้ไก่ครับเครื่องในไก่ไส้ไก่ เดี๋ยวไปตามไปดูนะครับว่าการลงเบ็ดราวใต้น้ำน่ะ ทำอย่างไรกันบ้าง ไปไปดูกัน โอ้
เบนจิ เบนจิ
เดี๋ยวมาเร็ว ครับนี่ เราก็มาดูสถานที่ก่อนนะครับ ว่าเราจะลงตรงไหนปลาทำไมไม่ขึ้นวะต้องรอดูปลาขึ้นก่อนนะ ปลาขึ้นตรงไหน ตรงนี้ น่าจะมีปลานะ คิดว่าน่าจะ แถวแถวนี้น่าจะมีปลา เราจะลงลง ลงเบ็ดใต้น้ำเดี๋ยวลงกระติกด้วยสองใบ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ มันมีแหนด้วย เดี๋ยวต้องเอาแหนออกจาก นี่นะครับเชือก เชือกที่เราซื้อมา ก่อนอื่นเราก็ต้องหา หากิ่งไม้ที่เหมาะๆเพื่อผูก เชือก นี่วิธีใส่ก็ต้องใส่กับเข่าเราไว้ไม่เชือกมันยุ่ง
Okay.
วิธีเลือกกิ่งไม้เราต้องเลือกที่มัน เป็นกิ่งที่เราสามารถมองเห็นเลยว่าเวลาปลาติดแล้ว พุ่มไม้จะไว้ไว้เนี่ยเราจึง ผูกหนึ่งกระตุก ฟืด แล้วเราก็ออกไปเลยครับ เร็ว เบนลงมา ว่าย ว่าย หมามุ้ยแล้วครับ เกือบซวยแล้วไหมครับนี่ <laughs> หมามุ้ย นี่หมามุ้ยครับหมามุ้ย บักตำแง หมามุ้ยขั้นสุดยอด ใครโดนเข้าไปรับรองได้เลยครับ ไอ้นู่นหมาหลง อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับขวดน้ำ หินมันจะอยู่ดินเราอยู่ อยู่หน้าดินเราให้มันห่างหน้าดินสักห้าสิบเซนแล้วก็เอาขวดน้ำนี่ถ่วงให้มันดึงขึ้นมาอีกห้าสิบเซน มันจะได้ไม่ติดพื้นดิน แล้วก็ปล่อยมันลงไปเลย อันกลางนี้เราก็ต้อง เอาน้ำใส่ด้วย ผูกในที่เดียวกันเลยนี่ นะ เอ้าเฮ้ย อ้าว เฮ้ย หินเหรอวะ นี่ครับนี่กึ๋น นี่ตับ กึ๋นไก่กับตับไก่ เอาเกี่ยวไปปึ๊บ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันเต็มตัวเบ็ด มันจะเหนียวมาก เต็มตัวเบ็ด เนี่ยมันก็อย่างนี้ ได้อย่างนี้ แล้วก็ ปึ๊บไป อันนี้เป็น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตับอันนั้นเป็นกึ๋น ตับเกี่ยวเข้าไป เกี่ยวส่วนที่มันเหนียวที่สุด เกี่ยวเข้าไป เกี่ยวเข้าไป โยนลงไป ครับ ตกลงว่าวันนี้เรามาลง เบ็ดราวใต้น้ำ ตรงคลองพระสทึงตรงนี้มันเป็นท่าบ้านคน เยอะไปหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าใส่เบ็ดราวไปหนึ่งราว เบ็ดห้าตัวแล้วก็ เบ็ดกระป๋องไปสาม เดี๋ยวเรา มาดูครับว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราจะได้กี่แต้มกันแน่ ถ้าไม่ ประสบผลสำเร็จยังไงก็ ติชมมาได้เลยนะครับแนะนำได้เลยเพราะว่า ผมก็เป็นมือใหม่ ที่ลงเบ็ดแบบนี้แต่วันนี้มาลงข้างบ้านคนคนเยอะ ปลาอาจจะแตกตื่นมากก็ได้ เดี๋ยวมาดูผลงานกันพรุ่งนี้เช้าครับ ป่ะเดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อน
A few moments later.
เช้าวันนี้เราก็ มาดูว่าเบ็ดที่เราลงไว้ มันได้ผลประกันใด รู้สึกว่าเราจะมาสายเกินไป เอ้ย ลงมาเช้ากว่านี้ ดู ดูเป็ดกระป๋องก่อนครับมันได้เข้ามาตามไม้ ว้าย ไม่มี โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย เหยื่อยังเหลือ เงียบสนิท
Wow.
ไม่กิน ไม่ประสบผลสำเร็จครับ เหยื่อยังเหลือ ยังเหลือ นี่คือเลี้ยงหอยในกระชังนะครับ โอ้ขาด เอ้ยหอยออกหมดแล้ว ขาดนี่ว่า โอ้ หอยออกลูกเหรอ